บ้านหลังคาสวยอ่ะนะ
บ้านถ้าให้ช่วยตรงหลังคาตรงตรงมุงให้ช่วยมันก็เหมือนคนไหนไหม คนพุ่มโรคนี่มันก็เปรียบเหมือนกับว่าเรามุงหลังคาช่วยนี่ช่วยนะผมมันรักษากันดีอย่างพี่นะเออผมปีปิง
เอาผมก็ใช้ได้นะได้แหม่ผมดอกได้แหม่พอเวลาไม่เรียก
ผมดอก อ่ะเพราะผมกันเรื่องว่าลานนี่จริงคนเราเนี่ยแต่ปล่อยว่าลานเดี๋ยวเล็ก
เออ
มันมีตอนนี้ไอ้ผมรอกันผมช่วยนี่มันช่วยกันยังไม่มีตอนนี้ว่าว่าลาน
ก็เวลานี้นะว่า หน้าว่าแปรผมอยู่รถ
จ่ายเวลาไปเดินตามมุงตามวัดนี่ก็อาจจะเอาต้องมาติดได้นะก็คิดว่าโลกนี้มีแต่คือตั้มเรือได้อย่าให้ว่าลานคนเรา ไว้ว่าเรา อันนี้ก็บังแล้ว
อันนี้ก็เรียกปลัดก้นก็ไม่ใช่เรียกว่าลาน
อ๋อเป็นฤดูกาล
เออมันเมื่อเวลาจังว่ายางพัดเบยอยู่นั่นอันนี้เรามันปลัดก้นอันนี้อันนี้ตอนเพิ่งมาเห็นตอนผมเปียกนะ เออเลยตอนผมเองมันอ้วปูปนนี้เลยเลย
อืมอันนี้กลัวตายเต่าเดยผมนี่
โอ้ทำไรกันลูก อะไรก็ บ้านจะสวยเพราะมีหลังคาห้ามใช่ไหม
ใช่
คนจะรอบเพราะมีผู้มามันใช่ไหม
ใช่
หัวลานไม่ดีเลยใช่ไหม อืมเบื่อกล้องเดียนกันนะว่าไม่เคยแต่ <laughs> เปี้ยเขาว่า
เออถ้าผมมันก็ไม่ดอกอยู่นี่
อืม